สวัสดีครับ วันนี้เราก็อยู่ที่สถานีขนส่งแห่งแรกของจังหวัดเชียงรายนะครับ ปัจจุบันมีอยู่ สอง สถานีนะครับ สถานีที่นี่เป็นสถานีแห่งแรก และสถานีที่ สอง อยู่ห่างจากที่นี่ประมาณ สี่ถึงห้า กิโลเมตรนะครับ โดยเมื่อก่อนเนี่ยที่นี่จะเป็นสถานีขนส่งทั้งหมดเลยนะครับ ไม่ว่าจะไปที่ไหนไปต่างจังหวัดหรืออะไรก็ตามนะครับจะหมดที่นี่นะครับ แต่ด้วยความที่ที่นี่พื้นที่มันจำกัดนะครับ จึงทำอีกที่หนึ่งนะครับ เมื่อหลายปีมาแล้วนะครับ ซึ่งผมก็ไม่แน่ใจว่าปีไหนนะครับ สถานีแห่งที่สองเนี่ยจะเป็นการขนส่งนอกจังหวัดนะครับซะส่วนใหญ่นะครับ ก็ไม่ได้ เอ่อเกี่ยวข้องกับที่นี่เยอะเท่าไหร่ ที่นี่จะเดี๋ยวนี้นะครับก็จะขนส่งเฉพาะในจังหวัดเชียงราย หรือว่าไปเชียงใหม่ก็มีอยู่นะครับ หรือจังหวัดใกล้เคียงนั่นเองนะครับผม โอเค วันนี้เรามารู้คร่าวๆเกี่ยวกับสถานีขนส่งแห่งนี้ละกันนะครับ สถานีขนส่งแห่งนี้นะครับ ได้รับบริจาคที่ดินพร้อมสิ่งปลูกสร้างนะครับ จากนายประสบนางอนงจงสุนทานามณีนะครับ ตั้งแต่ปีพศ สองพันห้าร้อยสิบสาม แล้วนะครับ ให้กับทางราชการเพื่อสร้างเป็นสถานีขนส่งแห่งที่หนึ่งของจังหวัดเชียงราย เพราะว่าก่อนหน้านั้นเนี่ยไม่มีสถานีขนส่ง ที่ให้บริการให้กับประชาชนนะครับ เวลาจะขนส่งหรือเดินทางไปต่างจังหวัดเนี่ยก็ค่อนข้างลำบากมากในยุคก่อนนะครับ ดังนั้นที่นี่ก็เป็นที่แรกนะครับที่เป็นขนส่งให้กับจังหวัดเชียงราย ซึ่งในปีพศ สองพันห้าร้อยหกสิบ ไม่นานมานี้เองนะครับ ประมาณ ห้า ปีที่แล้วก็ได้รับนะครับ การปรับปรุงสถานที่ใหม่โดยกรมโยธาธิการและผังเมืองของจังหวัด ซึ่งสิ่งที่ผมอยากจะนำเสนอคือหลายๆคนอาจจะเคยมาแล้วนะครับ ถ้าเป็นคนที่อยู่จังหวัดเชียงราย แต่ ผมเชื่อว่าหลายๆคนก็น่าจะไม่เคยมาแล้ว เพราะเพื่อนผมนะครับ ก็หลายๆคนก็จะอยู่กรุงเทพ อยู่ทั่วประเทศเลยแล้วกัน นะครับ คือ ที่นี่เนี่ย บางคนที่อยู่เชียงรายมาแล้ว แต่ถ้าคุณสังเกตก็เห็น หรือบางทีเราก็จะเห็นผ่านๆนะครับ ศิลปะที่อยู่ติดตามผนังนะครับ ของที่นี่สวยงามมากนะครับ ถ้าถ้าคุณสังเกตจะเห็น แต่ถ้าไม่ได้สังเกตก็อาจจะรู้สึกผ่านๆตานะครับ ถ้าใครเคยมา ซึ่งถามว่าศิลปะเหล่านี้เนี่ย เป็นฝีมือของใครนะครับผม ซึ่งก็พลาดไปไม่ได้เลยนะครับ คือนะครับคนที่ดังที่สุดในจังหวัดเชียงราย แต่ไม่ใช่ตัวเขานะครับ มาวาดเองนะครับ ก็คือลูกศิษย์ของอาจารย์เฉลิมชัยนะครับ ที่ชื่อทีมนะครับ ผมรู้จักแต่ชื่อชื่อทีมว่าขวศิลป์นะครับ ขอไข่ สระอัวนะครับ ขวศิลป์นะครับ มาวาดปรับปรุงให้กับ สถานีขนส่งแห่งนี้นะครับหลังจากที่ได้รับการปรับปรุงจากกรมโยธาธิการนะครับสร้างใหม่ ดังนั้นเนี่ยทาง ขวาศิลป์นะครับลูกศิษย์ของอาจารย์เฉลิมชัยเนี่ยก็มาปรับปรุงเขาเรียกเขาเรียกว่าภูมิทัศน์ละกันนะครับ วาดภาพสวยงามมากนะครับผมจะพยายามไม่ให้ยาวแล้วกันเดี๋ยวเดี๋ยวจะพาไปดูนะครับ ว่าแต่ละภาพเป็นยังไงนะครับผม ซึ่งซึ่ง มีข้างในนี้สามารถเข้าไปชมได้ด้วยนะครับและที่นี่ก็มีศูนย์บริการนักท่องเที่ยวด้วยนะครับผมศูนย์บริการนักท่องเที่ยวที่นี่นะก็รวมถึงต่างชาติด้วยนะครับเข้ามาหรือทั่วไปถ้าเราไม่รู้อะไรก็สามารถเข้ามาสอบถามได้นะครับที่นี่นะครับอยู่ด้านนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะพาเข้าไปดูนะครับว่างานศิลป์แต่ละชิ้นเป็นยังไงบ้าง ครับผมก็ภาพนี้นะครับผมเดาเองนะน่าจะเป็นภาพเชียงรายดอกไม้งามหรือปัจจุบันใช้ชื่อว่าเชียงรายดอกไม้อาเซียนนั่นเองนะครับสองภาพนี้นะครับนี่ไงข้างบนเนี่ยเจียงไฮ้สบายดีเจ้านะครับไผ่อู้กับเมืองจ้างผมลองมาอู้ดูนะครับจะมีโมเดลด้วยนะครับที่นี่มีโมเดลอันนี้วัดอะไรนี่ วัดนี้ชื่อ วัด นี่นี่นี่โอเค วัดวิหารประดิษฐานพระพุทธรูปนะครับ ส่วน ตรงนี้เห็นภาพบนผนังไหมครับถ้าใครเคยมาผมอยากจะให้คุณเข้ามาชมจริงๆเลยนะครับส่วนใหญ่ก็จะเป็นภาพดอกไม้นะครับผมอันนี้นะครับก็เป็นภาพดอกไม้เช่นกันนะครับคิดว่าน่าจะ ผมเดาอย่างเดียวแล้วกันนะก็คือเชียงรายดอกไม้งามนั่นเองนะฮะ สวยไหมครับ ส่วนภาพด้านบนนี้นะครับก็คือ เป็นภาพ อ๋อใช่ใช่ตอนนี้นะครับเรามีน้ำตกแบบนี้ด้วยนะ ขอโฆษณานิดนึงชื่อร้านกาแฟนะครับหรือว่าเออเป็นเขาเรียกว่าอะไรดีวะอยู่หน้าวัดห้วยปลากั้งนะครับชื่อว่าลลิตาคาเฟ่นะครับผมก็ตรงนั้นก็เขาทำ น้ำตกแบบนี้เลยสวยมากนะครับก็ถ้าใครมาเชียงรายก็ลองไปแวะกินกาแฟดูไอศครีมที่นั่นก็อร่อยนะ <laughs> โอเคนะครับส่วนภาพนี้ผมไม่แน่ใจว่าเป็นอะไรเนาะก็ให้ชม คร่าวๆแล้วกันนะครับสองภาพด้านบนนี้อ้าวมีโรแมนติกด้วยนะฮะ เห็นไหมครับภาพสวยจริงๆนะฮะ ซึ่งคุณก็สามารถเข้ามาชมที่นี่ได้ด้วยเช่นกันโอเคเดี๋ยวเราไปดูที่อื่นดีกว่านะครับ ส่วนตรงนี้อ่าเขาเรียกว่าอะไร <laughs> ผม ไม่รู้ข้อมูลชัดเจนนะฮะก็ไม่ขออธิบายแล้วกันดูผ่านหูนะครับ ส่วนภาพนี้นะครับก็จะมีรูปผู้หญิงแก่ๆนะครับเป็น ชนเผ่านี้เขาเรียกว่าชนเผ่าอาข่านะครับผมด้านหลังนะครับก็จะมีวัดอยู่ด้วยผมก็ไม่แน่ใจว่าชื่อวัดอะไรนะครับส่วนรูปปั้นนะครับของเจ้าแม่ กวนอิมนะครับ รูปปั้นนี้ก็จะอยู่ที่วัด เรียกวัดอะไรนะ วัดห้วยปลาก้างนะครับผม ส่วนรูปปั้นนี้ก็คือ พ่อขุนเมียงรายมหาราชของจังหวัดเชียงรายนั่นเองนะครับ ส่วนมาด้านนี้ก็จะมี ดอกไม้นะครับ ตัวนี้จะเป็นดอกไม้อะไรเนี่ย <laughs> ผมไม่รู้จักดอกไม้ยี่ห้อนี้ด้วยนะ ดอกไม้พันธุ์นี้เราไม่ใช่ยี่ห้อโอเค นะครับก็จะมีลูกอาข่าเช่นกัน สังเกตไหมครับสาวอาข่าสวยนะครับ <laughs> โอเคด้านหลังของสาวอาข่าก็จะเป็น ภูชี้ฟ้านะครับก็เป็นแหล่งท่องเที่ยวของจังหวัดเชียงรายอยู่ที่อำเภอเวียงแก่นนะครับอยู่จุดเชื่อมต่อระหว่างอำเภอเวียงแก่นกับอำเภอเทิงนะครับก็สวยงามมากแนะนำว่าทั้งเทือกเขาจะสวยงามมากรวมถึงภูชี้ เดือนภูชี้ดาวภูผาหม่นนะครับก็ถ้าได้ไปนะครับ ก็แนะนำว่าที่ภูชี้ดาวเอ่อที่ภูชี้เดือนนะครับจะเป็นจุดสูงสุดแต่ภูชี้ฟ้าจะโด่งดังที่สุดอ่าผมก็ไม่รู้เหมือนกันเพราะว่าภูชี้ฟ้านะครับสวยงามกว่ามั้งนะครับจริงๆหมายถึงว่าภาพมันสวยนะครับแต่ถ้าคุณไปถึงข้างบนนะครับทั้งเทือกเขาจนไปถึงผาตั้งนะครับก็สวยงามหมดเลยนะครับช่วงฤดูหนาวก็เข้ามาได้เนาะส่วนเห็นบอลลูนไหมครับเห็นลูกบอลลูนไหม ลูกบอลลูนนะครับจะมีเทศกาล นั่งบอลลูนด้วยผมไม่แน่ใจว่าเทศกาลที่ไหนแต่ส่วนใหญ่เขาจะจัดที่ สิงห์ปาร์คนะครับผมแล้วก็มีช้างด้วยเนาะก็ผมไม่แน่ใจนะฮะว่าเขาจัดกิจกรรมนั่งช้างได้ที่ไหนบ้างนะตรงนี้ก็คือลองไป search หาข้อมูลเพิ่มเติมดูนะครับอันนี้ผมก็ไม่ทราบจริงๆแต่ว่าน่าจะเป็นแค่ภาพวาดมากกว่านะฮะ ตรงนี้จะเป็นบริการท่องเที่ยวฟรีนะครับแต่แต่ผมไม่แน่ใจว่าอันนี้เปิดบริการหรือยังเนาะส่วนด้านหลังก็จะเป็นวัดร่องขุ่นเช่นกันอันนี้ภาพศิลป์ฝั่งนี้นะครับอีกฝั่งหนึ่งของฝั่งที่มีคนนั่งอยู่นะครับ ส่วนรถนี่ รถเมล์เขียวนะครับก็จะไป ที่เชียงแสนกับแม่สายถ้าเป็นสีเขียวนะครับผมและถ้าไปเชียงของก็จะเป็นสีแดงนะฮะ วัดด้านหลังผมไม่แน่ใจวัดอะไร <laughs> อยู่เชียงรายนั่นเนี่ยโอเคเห็นไหมครับจะมีบอลลูนข้างบนด้วย ส่วนเทือกเขาสังเกตไหมครับที่เชียงรายก็จะมีที่เขาอีกที่หนึ่งนะครับที่เมื่อก่อนทีมอะไรนะทีมฟุตบอลสักที่หนึ่งนี่แหละเออนะครับก็คือทีมหมูป่านั่นเองนะครับที่ไปติดอยู่ก็คือเทือกเขาดอยนางนอนนะฮะตรงนี้นี่เห็นไหมอ่าอยู่ข้างบนนี้ด้วย ข้างล่างของการบินไทยเห็นไหมครับจะรูปทรงเหมือนผู้หญิงที่นอนราบอยู่นะฮะซึ่งตรงนี้เนี่ย ถ้าไปอยู่ที่แม่จันนะครับผม ก็สามารถมองเห็นนะครับดอยนี้เหมือนคนนอนจริงๆนะครับถ้าใครมาก็สามารถไป ดูได้นะครับ โอเคส่วนรถเมล์นะครับตรงนี้ก็จะเป็นรถเมล์รถเมล์สีฟ้าเนี่ยจะไปที่แม่ขจานนะครับจากเชียงรายไปแม่ขจานเวียงป่าเป้านะครับไม่สวยเนาะ โอเคอย่างที่ผมบอกเมื่อกี้ถ้าไปแม่สายก็จะเป็นสีเขียวเช่นกันนะครับโอเค เราไปที่อื่นต่อนะฮะ พวกนี้มีอะไรอ่า นี่รูปแรกนะครับรูปแรก โอเคเดี๋ยวจะให้ ดูไกลๆนะครับรูปแรกเนี่ยจะเป็นพ่อขุนเมียงไรวัด พระแก้วนะครับแล้วก็วัดร่องขุ่นใช่วัดพระแก้วไหมเนี่ย <laughs> สีม่วงๆนี้ผมไม่แน่ใจจริงๆโอเค เดี๋ยวเราไปต่อดีกว่าแสงแดดมานะครับจึงเห็นไม่ค่อยชัดโอเคเดี๋ยวผมจะไปฝั่งนี้อ่าแบบนี้จะได้เห็นชัด ภาพนี้ก็จะเป็นภาพนกยูงนะฮะตามภาพเลยเนาะตาม จะเห็นมีต้นข้าวด้วยอันนี้ แสดงถึงอะไรครับความอุดมสมบูรณ์ใช่ไหมครับจังหวัดเชียงรายก็เป็นเมืองเกษตรเช่นกันนะฮะโอเค เดี๋ยวเราไป อ๋อมีภาพด้านหลังเมื่อกี้ด้วยนะฮะโอเคมาที่นี่ภาพนี้ก็จะเป็น ถ้าผมเดาไม่ผิดนะชุดพื้นเมืองของชนเผ่า ไทยลื้อนะครับผมก็ไทยลื้อจะมีภาษาคล้ายๆภาษาเมืองนะครับแต่ก็จะเป็น อีกสำเนียงหนึ่งผมก็ฟังออก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับอีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็ฟังบ่ออกเตื้อนะครับ อันจากนี้ไปเราจะอู้ภาษาเมืองบ่ ภาพฝั่งนี้ก็จะเป็นไทยลื้อเช่นกันนะครับพร้อมกับบ่อปลาแหล่งท่องเที่ยวพันธุ์ปลาบึกแห่งแรกของโลกนะครับเพราะว่าปลาบึกเนี่ยเป็นปลาน้ำจืดที่ใหญ่ที่สุดในโลกนะครับอยู่ที่แม่น้ำโขงนะฮะดังนั้นในที่นี้ก็ต้องอยู่ที่เชียงของนะครับผมใครมาก็ไปเที่ยวเชียงของได้ด้วยเช่นกันนะครับผม นี่เป็นวัดเก่านะครับผมไม่แน่ใจว่าชื่อวัดอะไรอยู่ที่ แม่ขจานนะครับก่อนจะไปเชียงใหม่
ก็มีน้ำพุร้อนกับวัดโบราณสถานที่หนึ่งนะครับคุณก็สามารถไปชมได้ด้วยเช่นกันนะถ้ามานะครับ
ส่วนตรงนี้ก็เป็นสะพานมิตรภาพ แห่งที่ สี่ นะครับของประเทศไทยนะก็คือเชื่อมโยงจากอำเภอเชียงของไปที่บ่อแก้วนะครับผมที่บ้านห้วยทรายนะครับของแขวงบ่อแก้วนะครับที่ประเทศลาวเนาะก็เป็น สะพานมิตรภาพแห่งที่สี่ของประเทศไทยนะครับ ศิลปะเห็นไหมครับวาดเหมือนมากสวยมากเลยอ่ะ ใครเป็นคนวาดเหมือนของจริงเลยนะฮะโดยเฉพาะคนและดอกไม้นะ เอ๊ะคนนี้ใครเป็นโมเดลนะ <laughs> โอเคตามหาคนเจอไหมครับโอเคเดี๋ยวเราจะไปฝั่งหนึ่งนะ อ่าฝั่งนี้นะครับอันนี้ก็เป็นชนเผ่าของผมเองนะครับก็คือม้งนะครับ ม้งเนี่ยก็ เอ่อจะมีค่อนข้างพิถีพิถันม้งจะมีอยู่สอง เอ่อสองเขาเรียกว่าอะไรนะแยกย่อยไปอีกสองนะครับอีกสองเผ่าก็คือมีม้งเขียวกับม้งขาวเนาะซึ่งคำว่าม้งเขียวกับม้งขาวเนี่ย มันต่างกันแค่ที่ภาษานะครับแล้วก็ภาษาเออไม่ใช่ที่ภาษาอย่างเดียวนะครับมีที่เรื่องชุดด้วยนะครับชุดเนี่ยถ้า เป็นม้งเขียวเนี่ย ก็ขาจะค่อนข้างลีบนิดนึงนะครับที่ชุดเนาะส่วน ถ้าเป็นม้งขาวก็ขาก็จะโป่งนะครับส่วนภาพนี้นะครับก็จะเป็นไทยลื้อนะครับไทยลื้อถ้าใคร ไม่รู้จักก็ขึ้นมาทางเหนือนะครับรับรองมีเยอะแน่นอนนะครับไทยลื้อก็เป็น ชนพื้นเมืองนะครับของจังหวัดเชียงราย นะครับก็ผมไม่ค่อยรู้ประวัติเกี่ยวกับไทยลื้อเท่าไหร่แต่ผมก็มีเพื่อนเป็นไทยลื้อเหมือนกันนะไทยลื้อก็สวยงามมากๆนะครับหล่อด้วยโอเค โอเคอันนี้ก็ม้งเช่นกันนะโอเค สำหรับภาพที่เป็นม้งนะครับผมก็จะค่อนข้างรู้เยอะนิดนึงเพราะว่าเป็นชนเผ่าผมเองนะครับก็ถ้าใครมานะครับก็มาถ่ายคู่รูปคู่ได้คนนี้เหมือนกับคนที่ผมรู้จักเลย <laughs> ผมพูดไปงั้นนะครับผมไม่รู้จักเขาหรอกนะ <laughs> ใครเป็นโมเดลผมไม่รู้นะครับแต่ว่า ภาพนี้สวยงามมากเลยผมชอบนะสองภาพสองภาพข้างหลังด้วยเออโอเค ใกล้จะจบแล้ว ตัวนี้นะครับอ่าอันนี้ต่างหากนะครับที่เขาเรียกว่าไทยใหญ่นะครับ ก็หรือจะเป็นจีน ยูนานหรือเปล่านะผมไม่แน่ใจคิดว่าน่าจะเป็นไทยใหญ่นะก็รวมๆกันไปแล้วกันนะเพราะว่าสองชนเผ่านี้มักจะอยู่รวมกันบ่อยๆนะครับผมก็เลย คิดว่าน่าจะนะ เดี๋ยวเราไปดูภาพสุดท้ายกันนะครับภาพสุดท้ายวันนี้ อ่ะยังไม่สุดท้าย อ่าชุดนี้ก็สวยงามมากเลยนะครับผมไม่แน่ใจว่าคือชุดอะไรนะดังนั้นไม่อธิบายดีกว่าเพราะชุดที่ผมรู้จัก <laughs> แล้วยังมีอีกนะข้างหลังด้วยอ่ะเดี๋ยวเราซูมดีกว่าไม่เดินไปแล้ว โอเคภาพนี้ก็เป็น ผู้หญิงแก่คนหนึ่งเนาะอันนี้ก็เป็นผมคิดว่าน่าจะเป็นชุดอาข่าด้วยเช่นกันนะครับหรืออาจจะเป็นชุดของมูเซอร์นะครับก็ ผมไม่ชัวร์นะดังนั้นเนี่ยก็คือผมชัวร์เฉพาะม้งกับ ไทลื้อนะ <laughs> กับอาข่าส่วนอย่างอื่นผมไม่ชัวร์นะดังนั้นเนี่ยไม่ต้องว่ากันนะครับนี้นะครับผม ก็เป็นภาพสุดท้ายของวันนี้เดี๋ยวเราจะปิดท้ายด้วยภาพนี้ภาพนี้เนี่ย ผม ไม่แน่ใจว่าคือภาพอะไรจริงๆนะแต่ว่าให้เดาจากภาพนะครับก็น่าจะเป็น ภาพที่ รเก้านะครับท่านทรงงานที่จังหวัดเชียงรายนะครับโดยการทรงม้านั่นเองนะครับผม แล้วก็มีพ่อขุนเม็งรายอยู่ด้านบนด้วยนะฮะแล้วก็มีเกษตรกรมีรถ สองแถวยุคเก่านะฮะแล้วก็มีการใช้ช้างในยุคก่อนในการขนส่งนะครับผมคิดว่าน่าจะเป็นภาพที่บอกว่าสื่อถึงประวัติศาสตร์ของจังหวัดเชียงรายมากกว่านะครับเห็นภาพหนึ่งไหมครับเห็นผู้หญิงไหมครับ ผู้หญิงในภาพคิดว่าน่าจะเป็น ฝรั่งนะครับดังนั้นเนี่ย น่าจะเปรียบเทียบเสมือนนักท่องเที่ยวนั่นเองนะผมวิเคราะห์ภาพด้วยตัวผมเองนะ <laughs> นักท่องเที่ยวที่เข้ามาชมวัฒนธรรมและศิลปะของ จังหวัดเชียงรายโดยของประเทศไทยนั่นเองนะฮะผมคาดเดาว่าอย่างนั้นนะ <laughs> โอเคงั้นวันนี้นะครับเดี๋ยวเราพอแค่นี้ก่อนแล้ว ไว้เจอกันโอกาสหน้าครับผมสวัสดีครับ